เอริค เทน ฮาก กุนซือทีมแมนยูจัดการตอบโต้คริสเตียโน่ โรนัลโด้แล้ว หลังโดนอดีตกองหน้าผีแดงตามจิกหนล่าสุด โรนัลโด้กองหน้าทีมอันนาเซอร์ให้สัมภาษณ์กับริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตเพื่อนร่วมทีมผีแดงในช่อง YouTube โจมตีเทนฮากอีกรอบหมาดๆว่า ไม่ควรพูดว่าไม่สามารถพาทีมต่อสู้เพื่อลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกทุกปีได้ แต่ควรกล้าพูดว่าพยายามพาทีมลุ้นคว้าแชมป์มากกว่า หลังถูกสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสตามจิกกัดไม่เลิก ล่าสุดเมื่อ 12 กันยายนเทนฮากเปิดปากเอาคืนอดีตลูกทีมเช่นกัน ขณะถูกสื่อสอบถามระหว่างแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่แมนยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนเซาแฮมป์ตันเสาร์นี้ เขาบอกว่าแมนยูไนเต็ดไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ เขาพูดแบบนี้หากคุณอ่านข้อความให้ดี เขาอยู่ไกลลิบถึงซาอุดีอาระเบียแล้ว เขาอยู่ห่างไกลจากแมนเชสเตอร์แล้ว ทุกคนสามารถมีความเห็นมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผม ผมรู้กระบวนการดีว่าเราอยู่ที่ไหนและเรากำลังมุ่งไปที่ไหน กุนซือดัตเอ่ย แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ